พร้อมนะคะพี่โยเดี๋ยวเวลาตอบมองตรงกลางกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่โยวันนี้มาร่วมดูคอลเลคชันใหม่
คอลเลกชันใหม่ของ GemsPavilion ค่ะจริงๆรู้จักมาตั้งนานแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
มีโอกาสได้แบบใส่ GemsPavilion บ่อยมากๆค่ะ ก็เวลานึกถึงเวลาไปงานต้องแบบมีเครื่องเพชรใส่คู่กันอะไรเนี้ยก็ GemsPavilion ก็เป็นอีกหนึ่งในแบรนด์ที่แบบว่าจะคิดถึง
อืมเวลาใส่มันเสริมความมั่นใจยังไงบ้างคะ
ไปดูเอาสิคะ <laughs> ก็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 สวยแหละเราเออรู้อยู่แล้วว่าเครื่องเพชรของเขาสวยอยู่แล้วพอแบบเอามาใส่ประดับแล้วใช่ไหมมันก็แบบดูแบบ
นี่
shiny ขึ้นดูมีออร่ามากขึ้นก็อย่างอย่างที่เห็นนะคะอย่างที่ทุกคนเห็น
อืม ชอบอะไรเป็นพิเศษคะที่เดินดูเมื่อกี้
มันจะมีสร้อยคล้ายๆ ตัวเนี้ยอีกเส้นหนึ่งซึ่งมันเหมือนเป็นแบบ masterpiece ของคอลเลกชันนี้ที่โยชอบเมื่อกี้เออปกติโยชอบใส่เครื่องเพชรที่มันแบบเป็นเป็นสีขาวเป็นสีเพชรล้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีชิ้นหนึ่งที่เป็นสีขาวสีเพชรบวกกับสีชมพูเออโยว่ามันลงตัวดีไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นแบบชิ้นไหนที่โยจะชอบที่เป็นสีชมพูแต่ว่าชิ้นนั้นนะคะชอบ
ค่ะ พี่โยค่ะช่วงนี้ออกงานเยอะมากเลย คนแบบคนเห็นตลอดเวลาเลย งานแน่นขนาดไหน็คะ
ก ก็ก็ busy ค่ะแต่อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อค่ะก็ก็ busy ค่ะแต่ก็ดีที่ยุ่งยุ่ง
มันแบบเป็นการฮิวใจอะไรยังไงไหมใช้การทำงานมาด้วย
เออมันมันมันคือโยเป็นคนที่สนุกกับการทำงานอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยไม่อยากตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก enjoy รู้สึก happy กับการทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยก็จริงกลับบ้านไปตื่นมามาเช้าวันใหม่เรารู้สึกมี energy เราพร้อมที่จะออกไปทำงานเราอยากออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคมากไม่รู้สึกแบบเหนื่อยกายไม่รู้สึกเหนื่อยใจ
มีโปรเจกต์อะไรที่แบบกำลังลุยทำอยู่ตอนนี้ไหมคะ
จริงๆหลักๆตอนเนี้ย น่าจะได้เห็นกันคือโยเพิ่งสตาร์ทธุรกิจที่เป็น business ที่เป็น co-ซี อี โอ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดีมากๆก็หวังว่าเออเร็วๆนี้มันจะมีแบบ Product ตัวตัวตัวใหม่ๆออกมาน่าน่าน่าจะได้เห็นกันส่วนงานแสดงก็ รอบทที่รู้สึกว่าอยากเล่นอยากทำอะไรเงี้ยอาจจะต้องรอแป๊บนึง
แล้วพี่โออยากแบบรับบทแบบไหนอยากได้บทแบบไหน
พูดไม่ถูกอะอยากได้อะไรที่เรารู้สึกว่าเรา challenge ตัวเองแล้วเราไม่เคยเล่นมาก่อนอยากได้แบบนั้น
แบบหลุด character ไปเลย
ได้หมดเลยแต่ถ้าเราอยาก feel ว่าเฮ้ยเราอยากเล่นบทนี้นะอยากอยากได้เป็น feel นั้น
มีแบบอินเตอร์ติดต่อมาไหมคะพี่โย
จริงๆก็มองไว้นะคะว่าถ้าสมมติกลับมาเล่นทั้งทีเนี่ยก็อยากที่จะไม่ได้ให้แบบมีแค่ on air ที่เมืองไทยอยากจะแบบให้แบบเป็นแบบออกไปในแบบ worldwide มากขึ้นก็ก็มีคุยคุยกันอยู่
ล่าสุดพี่โยมีออกรายการแล้วพี่ต้องออก เมาท์มอยหน่อยสนิทกันได้ยังไง
<laughs> กับพี่หอมจริงๆสนิทกับพี่หอมตามอีเวนต์เจอกันตามอีเวนต์น่ะก็อย่างที่ออกรายการเลยว่าที่สนิทกันมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเคยไปออกอ่าเขาเรียกว่าอะไรเขาไปออกเดทกันแล้วเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเป็นคนเป็นคนที่โยรู้จักไปออกเดทกับพี่ต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยโยก็เลยไปด้วยก็เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่ต้นหอมมากขึ้นอืมคุยเรื่องผู้ชายล้วนๆ
แล้วแล้วเรามีแบบว่าพี่ต้นขาจะให้กันไหมหรืออะไรอย่างนี้
อืมคือโยอะพยายามจะผลักดันให้เขาแบบออกกำลังกายเพราะพี่พี่หอมเขาไม่ค่อยออกใช่ไหมแล้วเราก็รู้ว่าเทรนเนอร์เราคนเนี้ยเป็นแบบสเปคที่พี่หอมชอบพี่หอมน่าจะสนใจเราก็เลยพยายามแบบส่งวิดีโอเทรนเนอร์เราไปยั่วให้ชีแบบลุกขึ้นมาออกกำลังกายตามเราอะตามเรามาออกกำลังกายแล้วมันก็ได้ผลค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันสัมภาษณ์พี่หอมบอกว่าเฮ้ยอยากเจอพรหมลิขิตแบบเราเล่าบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าเอาเป็นว่าตอนนี้พี่หอมก็ออกมาจากบ้านที่อยู่ไกลมากๆเพื่อมาออกกำลังกายที่สุขุมวิทได้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ
ได้สุขภาพด้วย
ใช่ค่ะอยากให้พี่สาวสวยๆผอม
ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องที่พีเค
พี่โอเห็นเห็นข่าวไหมคะ
ที่พีเคโดนเขาบอกว่าโดนของอะไรอย่างเงี้ยเราเราแบบได้รู้ข่าวเรื่องนี้ไหม
โดนฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
ๆเห็นตามข่าวค่ะเห็นตามข่าว
เรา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 เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับเรื่องของเขาหรือว่าแบบความเห็นยังไงบ้าง
ได้ได้มีคุยกับเขาอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นอืมไม่ได้คุยกับเขา
ก็คือยังติดตามข่าวอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบ
เห็นเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ว่าเห็นแค่หัวข่าวแต่ว่าไม่ค่อยไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดข้างในอืมแล้วก็ไม่ได้ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เคในเรื่องนี้
ติดต่ออะไรกัน
อธิบายคุณรู้ไหมคะว่ามันเกิดจากใครหรือว่ายังไง
อืม ยังไงดีอ่ะอันนี้ไม่มีความคิดเห็นทางด้านเรื่องนี้เลยแต่โดยส่วนตัวของโยโยรู้สึกว่าแบบ โลกปัจจุบันเนี่ยข้อมูลข่าวสารอะไรมันเยอะมากเอ่อทั้งตัวผู้ส่งสารเนี่ยโยก็รู้สึกว่า ข้อมูลข่าวสารต่างๆนานานะมันก็ต้องเป็นแหล่งที่เชื่อน่าเชื่อถือเชื่อถือได้ในส่วนของตัวผู้รับสารเองเนี่ยแต่ละคนก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับฟังในการที่จะคิดประมวลผลข้อมูลที่เราได้รับมา ว่าเราจะเชื่อหรือจะไม่เชื่ออะไรเงี้ยมันแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลเลยเอาสำหรับเรื่องนี้โย no comment จริงๆ
แล้วว่าตอนนี้โสดและสวยสุดๆไม่ได้โสดมา ยี่สิบห้า ปี
ใช่ปะเอ้ยไม่ไม่ไม่ได้โสดมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้า ไม่ได้โสดมาสิบกว่าปีก็ happy ค่ะอย่างที่บอกก็ตอนนี้ก็ enjoy กับชีวิตโสดเพราะว่าไม่ได้โสดมานานก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะ ไม่ไม่ไม่ได้รีบร้อนที่จะ
อยากมี
มีแฟนหรืออะไรเรารู้สึกเรา enjoy กับชีวิตตรงนี้ขอ enjoy กับชีวิตตรงนี้แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดกั้นตัวเองถ้ามีโอกาสได้เจอคนที่
ใช่
ใช
ใช่
่คนที่ดีคนที่ใช่ที่มันลงตัวกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีที่จะเปิดใจคุยแต่อย่างที่บอกว่า อยากค่อยๆก้าวอยากค่อยๆก้าวอย่างมั่นคงเพราะคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะคบต่อไปอ่ะเราก็ไม่ได้มองแค่ระยะสั้นก็คงอยากจะ เอ่อคุยหรือว่าคบกับคนนั้นเป็นระยะยาว
แล้วถ้าเกิดแบบวันนั้นมันมาถึงจริงเรามีเราไหมว่าสเปคเราที่เราอยากชอบหรือแบบ
เออเป็นยังไงคะสเปคแบบ
เออหนุ่มตีหรือ
หนุ่ม
อย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบสิคะปล่อยให้เขาทำข้อสอบกันไปก่อนอย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบ
ว่า แสดงว่ากว่าจะเข้ามาถึงพี่โยได้คือต้องมีผ่านกันใช่ไหมคะ
<laughs> อะไรนะคะ อืมก็มีค่ะเพื่อนเพื่อนก็แบบค่อนข้างที่จะแบบช่วยกันสกรีนเยอะค่ะแต่อย่างที่บอกก็อย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบค่ะปล่อยให้เขาทำการบ้านกันไปก่อน
อ่าแสดงว่าตอนนี้มีแล้ว
แสดงว่าตอนนี้มีแล้ว
ไม่มี <laughs> ไม่มีเพราะว่าเวลาคนคนชอบมาถามว่าสเปคเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งเฉลยข้อสอบค่ะ
ใช่ไหมคะ
หรือว่าแบบไอจีของพีเคมาแล้วหรือเปล่า
ไม่มีค่ะไม่มีไม่ไม่ไม่มีจริงๆตอนนี้คืออยู่กับเพื่อน enjoy อยู่กับงาน enjoy อยู่กับเพื่อนกับครอบครัว
โอเคค่ะพี่โอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ